ยังตามต่อที่เรื่องราวของน้องลิซ่าค่ะ ล่าสุดต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เพราะว่าเพลง Born Again เป็นเพลงของศิลปินหญิงที่ขายดีที่สุดอันดับที่ แปด ในปี สองพันยี่สิบห้า จนถึงตอนนี้นะคะ ซึ่งเป็นการจำแนกตามหน่วยสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นเพลงจากศิลปิน K-pop คนเดียวนะคะ ใน top สิบ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะต้าวลิสต่อมาค่ะนี่คือ ad แอล วี จ้าทำดีทำถึงทำซึ่งตลอดนะคะน้องลิซ่า ad โฆษณาใหญ่มากจริงๆค่ะ นี่แหละ แอล วี เขาจัดเต็มจริงๆนะคะ ต่อมาค่ะขอแสดงความยินดีกับต้าวลิสด้วยนะคะ เพราะว่า Alter Ego ค่ะปัจจุบันนั้นเป็นอัลบั้มที่มีการ stream มากที่สุดบน Spotify อันดับที่ สี่ ในปี สองพันยี่สิบห้า รวมแล้ว หนึ่งพันสองร้อย ล้านครั้ง ต้องบอกว่าสถิติของน้องลิซ่ามีมากมายนะคะ ถ้าเก็บมาพูดอาจจะไม่หมดค่ะแม่ และก็ต่อมาค่ะยังมีการรายงานว่าน้องลิซ่านะคะเป็นศิลปินเดี่ยวจาก K-pop ค่ะที่ถูก stream บน Spotify มากอันดับที่ สี่ ในประวัติศาสตร์ รวมเครดิตเพลงทั้งหมด สองจุดเจ็ด พันล้านครั้งค่ะ ต่อมาค่ะคลิปนี้น่ารักมากๆเลยนะคะดีเจนุ้ยของเราค่ะได้มาเต้นเพลง Fuck Up the World นะคะแล้วก็เขียนข้อความเอาไว้ว่าคิดว่าเป็นพิธีกรน่าจะดีที่สุดแล้วแม่แม่คุณพี่ก็เต้นดีอยู่ดีเจนุ้ยก็ถ้าฝึกฝนเรื่อยๆนะคะ ก็น่าจะปังอยู่มาเต้นเพลงน้องลิซ่าเยอะๆนะ
Phone again. Uh, uh, please don't call my phone again.
ต่อมาค่ะดีเจนุ้ยของเราก็น่ารักมากๆนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่บูดดี้ค่ะดีเจนุ้ยไปงานแต่งพี่บูดดี้แล้วก็คุณโอ๊ตแล้วก็ได้ใส่เพลง Money For ด้วยน่ารักจริงๆค่ะ ไปที่ไหนก็จะคิดถึงเพลงของต้าวลิสเสมอ แล้วก็ยินดีกับพี่บูดดี้มากๆนะคะ
So kiss me.
ต่อมาค่ะ โอ้โห Thunder นะคะ พี่ท่านนี้เอาน้อง Thunder มา cover โคตรมันคิดภาพที่โคเชล่าเลยแม่ oh my god เพลงนี้ต้องมันแน่ๆเลยนะคะ อย่างพี่ท่านนี้เอามา cover ตีกลองโอ้ยมันมันแหงค่ะหญิง เชื่อว่าหน้าจอแล้วก็คนที่ไปหาน้องลิซ่าที่หน้างานนะคะ น่าจะมันมากๆเลยแหละแอดว่า
You wonder how did she become her? Yeah, you can fit.
นี่นะคะเห็นมาแฟนคลับน่ะต่างตั้งตารอนะคะ ไม่ว่าจะเจอน้องลิซ่าที่ไหน อันนี้ก็คือเป็น pop-up นิวยอร์กใช่ไหมเพื่อนๆ ก็คือได้เห็นน้องลิซ่าก็แบบ see you at Coachella ใครๆก็ตั้งตารอจริงๆนะคะ
Lisa! Lisa! Lisa, Lisa! Please, thank you! See you at Coachella! See you at Coachella!
ล่าสุดนะคะแม่แม่บ้านเบสทั้งหลายค่ะ ก็เริ่มมีกิจกรรมทำเค้กเพื่องานวันเกิดน้องลิซ่าแล้วก็มีกิจกรรมกันเพื่อสุขสันต์วันเกิดต้าวลิสแล้วนะคะ และก็เริ่มมีรูปภาพค่ะสำหรับให้เพื่อนๆนะคะ เอาไปใช้ แล้วก็ตั้งเป็นหน้าปกโปรไฟล์ต่างๆ เพื่อเฉลิมฉลองวันเกิดให้กับน้องลิซ่านั่นเองนะคะ ภาพนี้นะคะลิลลี่ทั้งหลายก็เริ่มมีกิจกรรมงานวันเกิดน้องลิซ่าแล้วล่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลิลลี่เวียดนามนั่นเองนะ มารวมพลมารวมตัวกันนะคะ น่ารักมากๆ แล้วก็ช่วงนี้นะคะก็จะมีการแปลออกมาเยอะมากมายเลยเพราะว่าล่าสุดนี้หน้าไทม์ไลน์ X นะคะพี่ๆแฟนคลับก็คือเขาออกมาเชียร์มา hype การขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ได้มาแปลให้นั่นเองนะเพราะว่าเออคนที่แปลข่าวเกี่ยวกับน้องลิซ่านะคะ ยังขาดอีกเยอะ แต่ว่าล่าสุดนี้เห็นออกมาหลายท่านมากๆ ต้องขอบคุณการแปลมากๆเลยค่ะเรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆ ที่จะทำให้ได้รับรู้ข่าวเกี่ยวกับน้องลิซ่ามากขึ้นนะแอดมองว่าพี่ๆที่เขาออกมาแปลนี่ก็คือขอขอบคุณมากจริงๆค่ะ ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ